Hola hola สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพมอยากจะมานำเสนอการทำถั่วต้มแบบคนเม็กซิกันนะคะ ว่าเขาทำกินกันยังไงนะคะ คนที่นี่จะกินถั่วทุกชนิดไม่หวานค่ะ ไม่ใช่เหมือนประเทศไทยเราที่เอาถั่วเนี่ยไปใส่น้ำตาลใส่กะทิ อันนี้คือเขาจะทำเป็นของคาวนะคะ โดยเริ่มจากล้างถั่วให้สะอาดเลยหลายๆน้ำนะคะ รอบนี้แพมใช้เป็นถั่วปินโตนะคะ พินโตนะ เราจะล้างให้สะอาดจากนั้นเราจะแช่จนถั่วเนี่ยมันอวบน้ำนะคะ ประมาณนี้เห็นไหม มันอ้วนขึ้นมา อาจจะใช้เวลาก็ขึ้นอยู่กับชนิดถั่วนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับน้ำด้วย ถ้าน้ำร้อนก็จะใช้เวลาเร็วหน่อย เมื่อเราแช่ได้ที่แล้วก็รินน้ำออก แล้วก็ล้างให้สะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ การต้มถั่วรอบนี้นะคะ แพมใช้หม้อแรงดันค่ะ เพราะว่ามันประหยัดเวลา ถ้าใครมีเวลาเยอะ แล้วก็ไม่ซีเรียสเรื่องแก๊สนะคะ หรือเรื่องถ่านหุงต้ม ก็ต้มไปเลยค่ะ ต้มจนถั่วมันเปื่อย เปื่อยแบบไหนเราก็จับขึ้นมาดู แล้วก็ลองบี้ดูเนี่ยค่ะ มันจะต้องแบบเนื้อนิ่มนะคะ อันนี้ถือว่าได้ที่ละ มาดูส่วนผสมที่เหลือค่ะ เราจะมีหอมหัวใหญ่กระเทียมนะคะ มีเกลือนะคะ มีซุปไก่ก้อนครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะมาต้มกับถั่วที่เราต้มจนเปื่อยเมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง เราจะต้มจนส่วนผสมทั้งหมดโดยเฉพาะหอมหัวใหญ่นี่นะทุกคน มันเปื่อย มันนิ่มนะคะ เมื่อเราตุ๋นถั่วไปแล้วครึ่งทางนะคะ เราจะเปิดฝาหม้อ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป จากนั้นก็ตุ๋นไปอีกจนส่วนผสมมันข้นนะคะ ขาวขึ้นแล้วก็นิ่มขึ้น หน้าตาของถั่วที่ออกมาจะเป็นประมาณนี้ค่ะ คนที่นี่จะเรียกว่า Frijoles de Olla นะคะ กินคู่กับตอร์ติญากับข้าวหรือกับขนมปังก็ได้ค่ะ ลองทำดูนะคะทุกคน Adios บ๊ายบายค่ะ